สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีตุลและลัคนาตุลสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้แอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่น เพิ่มให้ในเดือนสิงหาคมครับคลิปที่แล้ว1ถึง15 สิงหาคมคลิปนี้16ถึง30 สิงหาคมลดให้เต็มเดือนเลยครับเดือนนี้เนาะ30 วันเลย วันที่30เป็นวันสุดท้ายของเดือนและเป็นวัน deadline ก็ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษครับ ในการ ดูค่าครูเนาะลดค่าครูให้คืออย่างนี้ครับขอความร่วมมือนิดนึงนะ จากสถิติที่ผ่านมา ชอบไปกองกันอยู่ปลายเดือนกันเวลาดูดวงส่วนตัวเนี่ยคือผมอยากให้คุณกระจายกระจายกันหน่อยคือพูดง่ายๆว่าใครมีเวลารีบมาดูใคร มีตังค์รีบมาดูอย่าไปรอเอาไปปลายครับเพราะว่าคือทุกคนก็อยากได้โปรโมชั่นถูกไหมครับเมื่อมีโปรโมชั่นทุกคนอยากได้โปรโมชั่นก็จะไปออกันอยู่ปลายเดือน คุณอาจจะไม่ได้ปรึกษานะครับถ้าเผื่อคุณมัวแต่ไปรออยู่ปลายเดือนเพราะทุกคนก็รอเหมือนคุณถูกปะดังนั้นเนี่ยมีตังค์มีเวลารีบมาดูก่อนนะครับเพราะว่าคือผมรับจำกัดคำว่ารับจำกัดไม่ได้หมายถึงว่าคัดกรองใดๆนะแต่หมายความว่าใครมาก่อนได้ก่อนนั่นแหละแต่ ผมคือรับปรึกษาต่อวันเนี่ยไม่ได้มากต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าผมมีโรคประจำตัวคือไทรอยด์นะครับคือมันเครียดมากไม่ได้ดังนั้นเนี่ยผมก็จะรับไม่เกินประมาณ3หรือ4แล้วแต่คิดว่าน่าจะแค่3นะครับก็น่าจะเยอะแล้วถ้ามันห่างกันเนี่ย4ได้แต่ถ้ามันติดติดกันเนี่ยบางทีมันเบลอมันตาลายมันเวียนหัวครับคือรู้ไหมว่าการดูดวงมันเครียดนะครับไม่ใช่ไม่เครียดดังนั้นเนี่ย ที่ผมเป็นไทรอยด์ก็เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะหนึ่งในนั้นคือการที่ทำอาชีพนี้แหละแล้วก็เป็นเครียดในเรื่องรายได้เรื่องอะไรไปด้วยแหละครับก็คือพูดง่ายๆว่ามันรวมๆกันมันเขาเรียกอะไรเครียดสะสมอ่ะ ดังนั้นเนี่ย ผมไม่สามารถรับได้มากกว่านั้นแล้วดังนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าใจถ้ามีมาเกินนั้นคุณจะถูกปัดออกไปเป็นอีกวันแล้วถ้าไม่มีโปรโมชั่นในต้นเดือนคุณอาจจะไม่ได้ปรึกษาหรือคุณอาจจะแบบเฮ้ยราคามันสูงอ่ะ ไม่ได้ลดก็เลยอาจจะไม่อยากดูอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าคุณก็จะไม่ได้ปรึกษาเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ย ตัดไฟแต่ต้นลมคือรีบมาปรึกษาก่อนถ้ามีเงินมีเวลาโอเคนะครับ เราจะได้วินวินทั้งคู่นะครับประมาณนี้เนาะ ขอความร่วมมือด้วยครับโอเคใคร ไม่ใช่ขอโทษ เรามาดูกันคลิปนี้นะครับในเรื่องของเดือนกันยายน 2567 ที่เราจะพยากรณ์กันนะครับก็คือเป็นเดือนที่ 9 ของปีแล้วเผลอแป๊บๆเหลือไตรมาสเดียวก็คืออีก 3 เดือนนะครับก็จะหมดปีแล้วนะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 3 ดวงซึ่งจะมีการ move เนี่ย 4 ครั้งเพราะมีดาวพุธย้ายราศี2รอบนั่นเองนะครับขอประกาศเพิ่มเติมอีกนิดนึงคือ จะมีคลิปถัดไปก็คือการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภเนี่ยเจาะลึกให้ ตามมาด้วยก็ติดตามกันด้วยนะครับเพราะว่าคลิปดาวย้ายเนี่ยไม่ได้บอกอะไรเยอะนะครับบอกแค่ดาวมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องที่จะเกิดขึ้นใหม่ๆในเดือนนี้แต่คลิปนั้นจะเป็นการพยากรณ์ครบทุกอย่างที่คุณอยากรู้นะครับ5เรื่องสำคัญเนาะก็ติดตามได้ครับผู้ที่เกิดราศีตุลดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนาตุลทางทิศใต้ได้ทั้งราศีและลัคนามีดาวศุกร์กุมราศีเกิดลัคนากำเนิดครับ โอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพุธดวงแรกดาวประจำตัวไว้พุธทีหลังนะเพราะว่า กลัวลืม พูดสลับไปสลับมาจะหลง ดาวพุธเริ่มต้นเดือนกันยายนนะครับเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่1กันยายน67ดีเดย์วันที่1ในเดือนลาภะโอเลิศปังคือพูดง่ายๆว่าเป็นราศีที่เปิดมาก็ปังเลยนะครับคือดาวพุธอยู่ในราศีสิงห์1กันยายนเป็นมหาจักรแต่เราต้องเข้าใจก่อนว่ามหาจักรมีทั้งด้านดีและด้านเสียมันไม่ใช่ด้านเสียหรอกแต่มันเป็นด้านลบแล้วกันที่อาจจะมีข้อติอยู่บ้างแต่ไม่ได้เสีย พุธเป็นมหาจักรข้อดีคือมันแก้ดวง มหาจักรเป็นตัวแก้ดวง เพราะดวงร้ายมีมหาจักรจะแก้ตัวที่สองที่เป็นผลเสียก็คือมันเหนื่อยครับ มันต้องวิ่งเต้นนะครับเรื่องมหาจักรเนี่ย มหาจักรเนี่ยจะมีคำว่าบุกบ่าฝ่าฟันแปลว่าไม่ได้ง่ายอยู่ในเรือนลาภะแปลว่าแทนที่โชคลาภจะมาง่ายๆแต่กลับกลายเป็นว่ามันต้องมีการวิ่งเต้น connection เพื่อที่ให้ได้โชคลาภ จำไว้ว่ามีเงื่อนไขเมื่อดาวอยู่ในเรือนลาภะจะมีเงื่อนไขแต่ถ้าไม่มีดาวในเรือนลาภะมันจะได้ตรงๆเข้าใจไหมครับ อันนี้คือต้องดูตามนี้ดาวพุธอยู่แปลว่า connection นะครับหรือการพูดการสื่อสารเล็งไปที่ดาวเสาร์มีข้อดีข้อเสียเหมือนกัน ข้อดีของดาวพุธเล็งกับเสาร์ก็คือเกิดความ เรียกว่าคู่สมพลเกิดขึ้นคู่สมพลหมายถึงรวมพลังเกิดความเข้มแข็งของการคิดและวางแผนแปลว่าเป็นคู่การวางโครงการระยะยาวแปลว่าวางแผนแล้วคุณจะลงทุนแล้วก็จะได้โชคได้ลาภ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีดีมากกว่าเสียเสียมีอยู่นิดเดียวก็คือดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งพินทุบาทในเรือนปุตตะ เสาร์ในเรือนปุตตะแปลว่าห้ามลงทุนแต่ถามว่าเมื่อกี้ยังบอกอยู่ว่าลงทุนได้นี่พุธกับเสาร์เล็งกันก็คือวางได้แต่ต้องละเอียดคือพูดง่ายๆว่า เขาห้ามคนปกติลงทุนแต่ถ้าคุณวางแผนโครงการละเอียดยิบเนี่ยอันนี้วางอันนี้ได้ คือคุณต้องรู้ต้นสายปลายเหตุทุกอย่างรู้แต่ต้นน้ำยันปลายน้ำอ่ะพูดง่ายๆเอางี้ พุธที่ในเรือนลาภะมันเป็นมหาจักรมันคือฉลาดนะฉลาดเป็นกรดเลย พุธเนี่ยมันหมายถึงสติ เสาแปลว่าระแวงขี้ระแวงครับก็แปลว่า อันนึงเร็วอันนึงช้ามาฉุดดันกันทำให้เกิดความ balance และสมดุลนะครับเสาร์เนี่ยมันขี้ระแวงจึงต้องละเอียด นะครับต้องละเอียดต้องไม่ตกหล่นรายละเอียดนะครับแล้วจะดีดาวพุธรอบคอบด้วยก็หมายความว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งการที่แบบว่า สติดังนั้นเนี่ยทำอะไรด้วยความช้าและละเอียดหรือมีสติทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่เราคาดหวังหรือคาดเดาเก่งการไว้อาจจะผิดเพี้ยนเล็กๆน้อยๆแต่ไม่รุนแรงเนี่ยคือข้อดี แต่ถ้าคุณไม่ทำแบบเนี้ยคุณไม่มีสิทธิ์ลงทุนเพราะถ้าคุณลงทุนบางคนใช้อารมณ์เนี่ยซ้ำในการลงทุนพังครับบอกเลยเพราะได้ดาวเสาร์เป็นตำแหน่งพินทุบาทคือพินทุบาทไม่ได้มาแค่ช่วงนี้นะครับมันมาตั้งแต่นู่น มีนาคมปีที่แล้วอ่ะแล้วจะอยู่ถึงพฤษภาคมปีหน้าด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย ใครที่รอถึง โอเค แล้วก็ปุตตะอริด้วยคือเสียซ้ำสองอ่ะดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าคนราศีตุลเนี่ยห้ามลงทุนเลยจนกว่าจะหลังเดือนพฤษภาคมปีหน้า ถ้าใครรอได้รอจำไว้เลยครับรอแล้วคุณจะไม่เสียใจแต่ถ้าคุณลงทุนก่อนตอนนี้ นอกนั้นก็คือต้องละเอียดยิบอะถ้าไม่ละเอียดยิบอย่าลงทุนเลยเพราะ เศรษฐกิจไม่ดีตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีลงทุนไปก็เสียอยู่แล้วหนึ่งอะคือมีโอกาสจะขาดทุน 100% อะสูงมาก 100% คือสูงมาก ไม่ใช่ขาดทุน 50% นะครับเหมือนทุกๆครั้งไม่ใช่นะขาดทุน 100% นะครับมีสิทธิ์มากด้วย ที่จะไปแตะ 100% เข้าใจดังนั้นเนี่ยจึงต้องระมัดระวังมากๆนะครับไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับบอกไว้ก่อนเพราะได้ตำแหน่งพินทุบาท โอเคจบ ดาวอาทิตย์ดวงที่2ครับก็สู่ราศีกัน ในเรือนวินาศเสียอยู่ละ17กันยายน67แต่ไม่ได้เสียมากมายอะไรแต่มันเสียตรงที่เล็งกับดาวราหูครับดาวมันตกเรือนอริมรณะวินาศมันก็มีทุกปีปีละ1รอบมันจะตก วินาศ1รอบจะตกอริ1รอบจะตกมรณะ1รอบรอบละ1เดือน เพราะว่า1ปีมันจะครบรอบไงมันก็ต้องผ่านอริมรณะวินาศมันเป็นเรื่องปกติของดาวทุกดวงแต่ที่มันเสียเพราะว่ามันตกวินาศไม่พอมันเล็งราหูที่มาจากเรือนอริและมีดาวในเรือนอริด้วยเข้าใจไหมครับมันจึงทำให้เกิดผลเสียเกิดขึ้นค่อนข้างใหญ่ คืออย่างนี้ครับอาทิตย์ตกวินาศยังไม่ร้ายมากเพราะว่าก็สันโดษแค่เดือนเดียวก็จบแล้วไงไม่ได้อะไรมากแต่มันมากกว่านั้นก็คือราหูเล็งและมาจากเรือนอริหมายถึงว่าอยู่ในเรือนอริเล็งมาด้วยแปลว่าปัญหาจะเกิดขึ้นแล้วเกิดการพังทลายลงมาจากปัญหาคือหมายถึงปัญหามันลุกลามใหญ่โตแล้วเกิดความสูญเสียเข้าใจไหมครับอันนี้คือความหมายที่แท้จริง และอาทิตย์กับราหูมีความหมายของมันด้วยมันแปลว่าพระเคราะห์คู่เพศภัยเพศภัยตัวนี้มาจากการน้อยสุดคือการนินทาว่าร้าย การใส่ร้ายใส่ความ การ มากสุดก็คือการแทงข้างหลังหักหลังทรยศการโค่นล้มตำแหน่งพวกนี้จะเสียตรงเนี้ยน่ากลัวไหม เดือนกันยายนจะเกิดสุริยคราสขอแค่อย่าคาดอยู่ในราศีกันนะเพราะว่ามันอยู่ในเดือนอริครับของดวงเมืองกับดวงโลกดวงเมืองดวงโลกนี่ยิ่งร้ายขนาดเนี้ยแล้วยิ่งถ้าไปคาดในเดือนอริโอ้โหเต็มตัวเลยระเบิดลงอีก2ลูกตอนนี้ระเบิดลงแค่ลูกเดียวนะครับเดี๋ยวระเบิดจะลงอีก2ลูกถ้ามันคาดในราศีกันแต่ยังไงก็ต้องเจอผลร้ายขึ้นอีกอยู่แล้วเพราะว่าดวงเมืองกำลังจะแย่ตอนนี้มันแค่น้ำจิ้มบอกไว้ก่อนคือไม่ได้บอกให้กลัวนะครับ ทำใจดีๆไว้คนตุลเนี่ยคือโลกสวยเนาะชอบอะไรดีๆเข้าใจครับแต่เราต้องเข้าใจความเป็นจริงด้วยแต่อันนี้มันเป็นแค่การคาดการณ์อนาคตมันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นมันอาจจะยังไม่ได้ดูรุนแรงร้ายแรงอะไรขนาดนั้นก็เป็นไปได้อย่าเพิ่งคิดมาก เอาเป็นว่าอยู่กับปัจจุบันอย่าอยู่กับอนาคตอนาคตเปลี่ยนแปลงได้เสมอ อยากให้มันไม่ร้ายก็ทำให้มันดีสิออกแบบไว้สิแก้ไขสิรอเขาเรียกว่าอะไร รอในการ เตรียมตัวรอ ผลที่จะเกิดขึ้นแล้วแก้ไขมัน แค่นั้นเองแล้วคุณก็จะไม่ได้ร้ายตามที่พยากรณ์แล้วเดี๋ยวจะมีข้อดีตามมาเดี๋ยวจะบอกนะครับจะมีปิดท้ายด้วยดีด้วยดาวศุกร์ดาวประจำตัวเนี่ย มันต้นลายไปดีนะครับฟังก่อน ทีนี้ พออาทิตย์เล็งราหูเสร็จพุธก็ตามมาอีกในราศีกัน19กันยายน67ถามว่าพุธช่วยไหมเป็นเกษตรกับอุดในเรือนวินาศเนี่ยช่วยครับเขาเรียกว่าค้ำหลังลัคนา มันหมายความว่าความเสถียรความมั่นคงเรื่องของความพังทลายเนี่ยมันหมายความว่าจบแบบสวย แต่พุธเล็งราหูก็มีข้อเสียครับพุธเล็งราหูคือคดีความหมายความว่าโดนใส่ร้ายใส่ความโดนหลอกโดนโกงเพราะศุกร์ก็อยู่ด้วยศุกร์ราหูเขาโจราระวังภัยโดนหลอกโดนโกงโดนหักหลังทรยศเรื่องความรักด้วยนะครับเรียกว่ามือที่3พุธราหูคือฟ้องกลับหมายถึงฉันเสียผลประโยชน์มามากแล้วงั้นฉันก็ขอฟ้องกลับ ก็กลายเป็นคดีความเนี่ยก็คือเดือนแห่งคดีความด้วยระวังทีนี้ถามว่าพุธเป็นเกษตรกับอุดในเรือนวินาศมันช่วยอะไรบ้าง มันช่วยคือ วิธีการแก้คุณเดินทางต่างถิ่น ต่างประเทศนะครับบินออกไปเลย บินไปต่างประเทศดีเพราะว่าหรือบินไปเที่ยวดีเพราะว่าอะไรวินาศแปลว่าต่างถิ่นอริคือความยุ่งยากบินไปมันก็มีการโยกย้ายหมายถึงสัมภาระหมายถึง ต้องหยุดงานต้องอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีอะไรบางมีอะไรหลายๆอย่างที่หมายถึงความยุ่งยากอริคือความยุ่งยากตีน้อยสุดคือความยุ่งยากเข้าความยุ่งยากนั้นซะจะได้จบ จะได้ไม่เกิดปัญหาที่หมายถึงโดนหลอกโดนโกงเข้าใจป่ะครับ ยุ่งยากกับโดนหลอกโดนโกงเอาไหนครับ ก็ยุ่งยากไปสิจบมันจะได้แก้ดวง วินาศไปต่างถิ่นจะไม่ต้องพังทลายชีวิตเราจะไม่ต้องพัง ถ้าไม่อยากพังก็ไปเดินทางต่างถิ่นก็ลำบากขวนขวายไปสิมันก็จะได้ ไม่ต้องร้ายถูกไหมครับเนี่ยวิธีการแก้ก็มีเนี่ยผมอุตส่าห์พูดมาแล้วเนี่ยคือพูดบอกฟรีไปแล้วเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ให้พูดมากกว่านี้ละปรึกษาดูส่วนตัวเอานะครับเพราะว่าตัวผมเองก็ยังไม่ได้ คะแนนยังไม่สบายเวอร์นะยังไม่เป็นผู้รอด ปัญหาหลายๆอย่างผมก็มีแล้วก็มีค่ายาไทรอยด์ด้วยตอนนี้ก็ยังมีนะครับรักษาไทรอยด์ยังไม่หายเนี่ยดังนั้นเนี่ยผมก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ผมไม่สามารถแบกใครได้ดังนั้นบอกได้เท่าที่บอกแล้วก็นอกนั้นก็ต้องขออุบแล้วก็สงวนลิขสิทธิ์เอาไว้ในการดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะครับใครอยากรู้มากกว่านั้นก็มาปรึกษาให้ผมได้รายได้บ้างเพราะว่า รายได้ผมเนี่ยไม่ถึงขั้นต่ำแล้วนะครับในบางเดือนนะดังนั้นเนี่ยผมก็จึงต้องขอร้องว่าคงบอกมากไม่ได้เท่าที่ก็บอกได้เท่าที่บอกแล้วก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยโอเคนะ ต่างคนต่างช่วยครับ ผมช่วยคุณแล้วพวกคุณก็มาช่วยผมบ้างนะครับ อ่ะประมาณนี้ คือจะไม่คือถ้ามาปรึกษาโดยส่วนตัวจะไม่อมพนำอ่ะจะบอกหมดก็จะบ้าครับมีอะไรก็ปรึกษาได้หมดบอกหมดนะครับ จะถามก็ได้วิชาโหราศาสตร์ผมก็บอกนะครับ บางคนอยาก มาดูดวงเสร็จก็ถามก็ไม่ว่าก็ถามได้ยินดี คือปรึกษาจะถามจะคล้ายๆกับ ให้ชี้แนะให้อะไรเงี้ยก็ได้ครับ โอเค แต่จะบอกเท่าที่ถามนะ ดังนั้นถามก็จะตอบเท่านั้นอ่ะ ทีนี้ดาวพุธเนี่ยก็จบไปละต่อไปเรื่องของดาวศุกร์ย้ายครับศุกร์ย้ายเข้ามาราศีตุลจะดีขึ้นหน่อย21กันยายน67ดาวศุกร์เป็นเกษตรในราศีตุลทุกอย่างก็จะรอดนะครับแต่ก็ต้องมาจากการเปลี่ยนแปลงก่อนด้วยเสมอแปลว่าเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยน mindset กลับมุมมองซะมฤตยูกลับ นะครับพลิกกลับมุมมองกลับทุกอย่างจากประสบการณ์ให้กลับมุมมองแล้วคุณจะรอดแล้วสุดท้ายคุณจะ survivor ดาวพุธขอโทษดาวศุกร์เป็นเกษตร กลุ่มลัคนาแบบนี้ก็จะทำให้คุณรอดพ้นจากปัญหาและยังยืนหยัดยืนอยู่ได้อย่างสวยงามโอเค ก็ประมาณนั้นเรียกว่าต้นลายไปดีแล้วกันเนาะดังนั้นเนี่ยทำอะไรคิดก่อนเสมอครับแล้วทุกอย่าง เรื่องร้ายๆจะไม่วันเกิดเลยถ้าพวกคุณคิดก่อน ลงมือทำอะไร ทุกอย่างต้องผ่านกระบวนการคิดและการตัดสินใจก่อน แล้วคุณหมายถึงว่าต้องคิดก่อนตัดสินใจอ่ะพูดง่ายๆแล้วคุณก็จะเป็นไปตามที่คุณต้องการในชีวิตนี้ทั้งหมดแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณใช้อารมณ์เพราะราศีตุลเนี่ยเป็นราศีธาตุลมต้นธาตุทำอะไรใช้อารมณ์นะครับ ไม่ค่อยใช้ความคิดดังนั้นเนี่ยผลที่ตามมาอาจจะมีแต่เรื่องเสียทำไมคนราศีตุลมักจะเจอเรื่องร้ายคนราศีตุลเป็นอย่างนี้มักจะเจอเรื่องร้ายเพราะว่าคุณใช้อารมณ์ครับคุณไม่ใช้ความคิดดังนั้นเนี่ยไม่ได้ด่าไม่หลอกด่านะต้องพูดอันนี้เราจี้ความจริงนะครับแก้ที่ความจริงแล้วคุณจะไม่เป็นไปตามที่ผมพูดเข้าใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ